สวัสดีค่ะกับช่องน่ารัก Channel เย้ วันนี้นะคะทุกคนน้องใบตองก็มาแกะกล่องสุ่มนั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งวันนี้นะคะก็ดึกแล้วนะคะทุกคนแต่ว่าน้องใบตอง อยากแกะกล่องสุ่มนะคะ ก็เลยมาแกะแต่วันนี้เนี่ยจะแกะแค่ น้อง Bao-ao นะคะทุกคนอ่ะมา
เลือกเอากล่องไหนดีคะน้องใบตอง
เอากล่องไหน
มี3กล่องนะคะ ดูซิว่าน้องใบตองเลือกกล่องไหนเอ่ย
เอากล่องนี้ดีกว่า
กล่องนี้ใช่ไหมคะ2กล่องเราเอาแยกไว้ก่อนเนาะให้เพื่อนๆดูสิลูกว่ามันมีสีไหนบ้างด้านข้างกล่อง
นี่
แล้วน้องใบตองอยากได้ไหนลองบอกเพื่อนๆดูมาลุ้นกันว่าเราจะได้ไหม
อยาก ได้ตัวไหนก็ได้สีฟ้าก็ได้สีชมพูก็ได้หรือว่า secret ก็ได้
เอาที่หนูอยาก
หรือว่าตัวนี้ก็ได้แล้วแต่สามตัวนี้แล้วก็ไอสีแล้วก็ secret ด้วย ว้าว แล้วมันแกะตรงไหนอ๋อตรงนี้เหรอ ใช่ไหม
นี่เอากันใกล้ค่ะลูก
เก็บตรงนี้ได้ไหม
แกะเลยที่มันมีที่แกะ
เฮ้ยได้ เฮ้ย มันเก็บไม่ได้อะ
ฉีกขึ้นเลยค่ะ โอเคฉีกหมดเลย
เออ
เราจะไม่ดูการ์ดเนาะ มันจะมีการ์ดอยู่ข้างในใช่ไหมที่เราดูใน TikTok ส่วนใหญ่ เราจะไม่ดูการ์ดนะคะ
การ์ดอยู่ไหน
เราไม่ดูการ์ดเราจะแกะก่อนเลย
โอเค
จากข้างใน นี่นะคะ
มัน
ลองเดาซิว่าจะได้สีไหนลูก
ไม่รู้
นะเดาสิเดาดูสิเผื่อ
ไม่รู้อะ
ออกมา แม่เดาว่าน่าจะเป็นสี
ชมพู
ชมพูใช่
เมกามิน
มิ้นก็สวยนะ
เออ
อืม
เออ อ่ะ
ถ้าเป็นสีน้ำตาลแม่ก็ชอบนะ
ชอบสีแหละ
สีฟ้าก็ดี เฮ้ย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 ให้ป้าป้าหน่อยให้ป้า
ดึงดึงดึง ชมพู
ชมพู
ป้าดู
เอ้ย
เอ้ยทำไมนะ
เอามาทางเท้า
ไหนไหนไหนโอ้
ไอ้บ้าอุ้ยน่ารัก
ย น่ารัก
น่ารักอ่ะ
เดี๋ยวบูน่ารักมากเลย
น่ารักมากมาก
อุ้ยน่ารักอ่ะ
อืม
นี่นะคะสีชมพูดูการ์ดที่การ์ดสีชมพูหรือเปล่า
ใช่หนูเห็นเมื่อกี้นี้นิดนึงมันสีชมพูตรง
แอบเห็นไปแล้ว
เห็นนิดนึงไงเอาหาย เฮ้ยเทออกมาเลยก็แล้วกันนะ เอ๊ะ นี่การ์ดน้อง
เดี๋ยวเราก็จะมาห้อยกระเป๋ากันเนาะ
นี่ น่ารักอะ น่ารัก น่ารัก
มันเป็นพวงกุญแจใช่ไหมคะน้องใบตอง
ใช่แล้วค่ะทุกคนนี่
เฮ้ยเหรอ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกันยังไม่รู้เลยแล้วแต่เขา
น่าเด็กมากเลย น่ารัก
ชอบไหมน้องใบตองชอบสีชมพูเพราะว่าน้องใบตองเกิดวันอังคาร
ชอบ ใช่
เป็นสีชมพูพอดีเลย เอาพวงกุญแจออกจากหน้าน้องสิลูกเพื่อนๆจะได้เห็นหน้าน้องชัดๆ
นี่น้องหน้าเด็กน่ารักเออ น่ารัก
ไม่ชื่ออะไรนะ
อ่านไม่ออก ไม่ออก
คือเปาโอใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวเรามาลองดูคลิปต่อไปเนาะ
อันนี้เป็นตัวหมูนะคะทุกคน
ต้องดูที่เท้าดิแม่เห็นที่เท้ามีอะไรเป็นสัญลักษณ์ปะ
เป็นฝัก
อ๋อของ
ไว้
น่าจะเป็นของแท้เนาะแบบมีสัญลักษณ์ของเขาอะไรอย่างเงี้ย
Yes sir ใช่แล้ว
นี่คือพี่เตยซื้อมาจากประเทศจีนเลยนะทุกคน
ใช่สั่งมาจากเถาเป่า
สั่งมาจากเท้าเป้าขึ้นเครื่องบินมาเลย
ต้อง
มันมีให้สแกนด้วยนะแท้ไม่แท้เนี่ย
เออ
อุ้ย
ยังมีสแกนให้เราสแกนด้วยค่ะต้องพูดเลยลูก
นี่ มันมีให้เราสแกนด้วยนะคะทุกคน
ว่าแท้หรือไม่แท้
ใช่
เดี๋ยวดูดิหรือว่าเป็นสแกนร้านเดี๋ยวขอดู
ร้าน
เดี๋ยวพี่จะลองสแกนดูนะคะว่าเป็นสแกนร้านหรือว่าเป็นของแท้หรือของปลอมเนาะ
สแกนด้วย WeChat ปึ๊บ
ไหน
อ๋อสแกนร้านนี่ไงร้าน CQ Toy จริงๆแล้วอะในร้านเขาอะก็มีขายทุกคนเนี่ยเปาโอใช่ปะ แต่ว่าของมันหมดเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องไปสั่งในเถาเป่าเอานะ อันนี้เป็นร้านของเหมือนกับว่าเป็นผู้ผลิต ชื่อว่า CQ Toy นี่นะจ๊ะ นี่79ราคาจริงอ่ะ79แต่ว่ามันหมดไง มันต้อง pre-order มันก็เลยต้องไปซื้อในเถาเป่า พอซื้อในเถาเป่าปุ๊บมันก็เลยแพงกว่า ก็เป็นร้อย
โอเคจ้ะ
นะจ๊ะ
ชอบไหมคะ
ชอบ
โอเค
เย้
ไป
สีชมพูน่ารัก
ใช่ แต่ไม่รู้ว่าสองอันนี้คืออะไร
จะต้องรอให้เพื่อนใบตอง
Secret หรือเปล่า
ต้องให้เพื่อนใบตองไปลุ้นเอาเนาะ
ใช่แล้ว ว้า โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะไปต่อพี่เตยด้วยนะคะทุกคน อย่าลืมไปกดติดตามช่องปียาแอลด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย